สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการใช้ Error Alert Style นะครับ Error Alert Style ใน Data Validation นะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับผมจะกำหนดช่วงของราคานะครับ ว่าให้คีย์ไม่เกินเท่านี้หรือไม่น้อยกว่าเท่านี้อย่างนี้นะครับ ผมไปที่ Data Validation นะครับ ตรงนี้นะครับตรงแท็บ Setting ตรงนี้ผมเลือก Whole Number นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าระหว่างน้อยสุดนะครับผมให้เลือกเป็น สิบ นะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ก็ตรง Error Alert ตรงนี้นะครับ ตรง Between นะผมเลือกตรงนี้ Minimum คือต่ำสุดผมให้เป็น สิบ นะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ตรง Error Alert ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ สมมติว่าตรงนี้ Title ผมใส่ไปแล้วนะครับ เป็น Price Error นะครับ ส่วน Error Message ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง Error Alert ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้สามแบบนะครับ เลือกได้สามแบบ แบบแรก stop นะครับ stop นี่คือคีย์ต่อไปไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับว่าเราโอเคไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราเลือกใส่สิบนะครับคีย์สิบก็ยังได้ยี่สิบก็ยังได้นะครับหนึ่งร้อยก็ได้อยู่นะครับ ถ้าร้อยหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับเขาบอกว่าตรงนี้กรุณาตรวจสอบราคาให้อยู่ในช่วงสิบถึงหนึ่งร้อยเท่านั้นนะก็คือก็คือ Error Alert ที่เราไม่เสร็จที่เราใส่ลงไว้ใส่ไว้เมื่อกี้นี้ เราจำเป็นจะต้องคลิก retry หรือว่าเออขอโทษนะต้องคลิก cancel นะครับ คีย์ต่อไม่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องคีย์เข้าไปใหม่นะครับสมมติว่าเป็น เก้าสิบเก้า อย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าน้อยกว่า สิบเก้า อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับคลิก retry ก็ไม่ยอมนะก็จะไม่ยอมนะครับเห็นไหมก็จะไม่ยอมนะครับ จำเป็นต้อง cancel ไปแล้วก็คีย์ใหม่นะครับ เช่น สามสิบ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้คีย์ได้นะครับ ยังมีตัว Error Alert อีกสองตัวนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับไปที่ Data นะครับ แล้วไปที่ Data Validation ตรง Error Alert ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรื่อง warning นะครับ warning เนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเป็น warning นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เข้าไปใหม่นะ warning นี่หมายความว่า สมมุติเราใส่ห้าบาทนะครับ เขาจะถามเราว่าเราจะยอมรับไหมนะครับ Error Alert Message ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถามเราจะทำต่อหรือเปล่า ถ้าเราตอบตอบ no ก็คือไม่ทำต่อนะ ถ้า yes ก็คือแปลว่าเราเรายอมรับก็คือเราสามารถจะบันทึกลงไปได้นะครับ อย่างนี้นะร้อยหนึ่งเนี้ยไม่ได้นะครับ ถ้าเรา cancel ก็ไม่ก็คือหายไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายอมรับก็ yes นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวของ information นะครับ ตรงนี้นะถ้าถ้าเราเลือกเป็น information บ้างนะครับ information ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับ warning นะครับ ก็คือว่า เมื่อว่าสิบเอ็ดนะครับยี่สิบนะครับเก้าสิบเก้านะครับร้อยห้า อย่างนี้ไม่ได้นะครับ Information ก็จะเตือนให้เรานะครับ ถ้าเราโอเคนั่นก็แปลว่าเราสามารถทำต่อได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือว่ามีตัว stop นะครับ stop นะครับ ที่จะคีย์ต่อไม่ได้จำเป็นจะต้อง cancel อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็น warning เลือก warning หรือ information เนี่ยก็จะเตือนนะครับ แต่สามารถยอมรับได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ